แนนอยู่กับท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ PA ค่ะ ท่านเนวินชิดชอบ สวัสดีค่ะ ต้องขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยทางทีมเมืองทองไล่จี้คะแนนตามมาติดๆห่างกันแค่ 6 แต้มเท่านั้น บุรีรัมย์ PA กดดันไหมคะ
ไม่ครับ ปัญหาไม่ใช่เมืองทอง ปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองนะครับแล้วอย่างไรก็ตามแต่นี่เมืองทองเนี่ยยังมีแมตช์ที่ต้องไปเล่นกับชลบุรี แล้วก็มีแมตช์ที่ต้องไปเยือนบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองทองไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาคือตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกแมตช์ที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ต้องจบด้วย3แต้ม
ถ้าปัญหาทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองต้องถามต่อเนื่องเลย ตอนนี้ความหวัง 3 ถ้วย ทุกแชมป์ยังมีโอกาสที่ยังตั้งความหวังไว้อยู่ไหมคะ
ก็เป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ3ถ้วย ใน3ทัวร์นาเมนต์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ
คือหลังจากนี้แมตช์การแข่งขันค่อนข้างที่จะถี่มากพอสมควรเหมือนกัน มีการวางแผนรับมือกับศึกหนักๆอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งนะครับ FA ครับเนี่ยเล่นกันวันที่26นี้กับตำรวจแล้วก็เว้นไปถึงมกราถึงจะเริ่มเล่นในรอบต่อไปซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าไม่มีปัญหาแล้ว นะครับส่วนที่2โตโยต้าครับวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะชิงชนะเลิศวันไหนก็ไม่ใช่ปัญหาอีกเหมือนกันเพราะคงต้องยกไปมกรานะครับทัวร์นาเมนต์ที่เหลือก็คือไทยลีกซึ่งไทยลีกที่เหลืออยู่เนี่ย ไม่หนักใจนะครับเพราะว่า เราความถี่ในการเล่นเนี่ยก็คงพอๆกัน ในเดือนธันวาคมอาจจะเป็นช่วงที่หนักหน่อยสำหรับเราเพราะว่าบุรีรัมย์มี6แมตช์นะครับในเดือนธันวาคม แต่เผอิญชลบุรีมี7แมตช์แล้วก็เมืองทองมี8แมตช์ก็เลยไม่รู้ใครหนักกว่าใคร
ก็เรียกว่าสูสีกันทีเดียว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วครับนะครับ
ต้องขออนุญาตถามค่ะ สัญลักษณ์ 3 นิ้วนี่ยังหมายถึง 3 แต้มและแชมป์3ถ้วยด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ3นิ้วคือ3แต้มในทุกแมตช์แล้วก็3แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์ค่ะ